สวัสดีครับเพื่อนๆตะลุยไอเดีย Channel ครับ วันนี้ก็ มากับคลิปรีวิวนะครับมีดเดินป่านะครับ วันนี้มานำเสนอมีดโบวี่นะครับเป็นมีดพกเล็กขนาดกลางนะครับก็เหมาะสำหรับใช้งานนะครับแคมปิ้งนะครับเข้าป่านะครับไป เข้าค่ายพักแรมหรือว่าไปตั้งเต็นท์นอนกับเพื่อนๆนะครับนี่มีดชนิดนี้นะครับ เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งเลยนะครับซอยเนื้อซอยจุทำงานครัวต่างๆนะครับรวมไปถึงการฟันกิ่งไม้เล็กๆนะครับได้หมดนะครับนี่ครับ แร่ปลานี่ ย่างเนื้อเนื้อย่างสตงสเต็กอะไรได้หมดเลยนะครับ กับโบวี่นะครับนี่นี่โบวี่ สวยนะครับ ให้ดูอีกด้านครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับ ชุดนี้มีอยู่สิบเล่มนะครับ ราคาครับราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ รายละเอียดของมีดนะครับทำจากเหล็กดอกจิกนะครับหรือว่าเหล็กล็อกกิ๊บรางรถไฟอ่าเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างเหล็กดอกจิกให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเหล็กกิ๊บนะครับ เป็นกิ๊บล็อกรางรถไฟนะครับ เหมือนกับรูปดอกจิกไหมครับ ดอกจิก ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ก็คือเหล็กรางรถไฟอ่ะมันจะเป็นรางคล้ายๆกับตัวทีนะครับ ตัวนี้จะล็อกขอบรางรถไฟนะครับ นี่ก็คือเป็นเหล็กแห่งความเหนียวความแกร่งนะครับความ คมความทนทุกอย่าง นะครับ เกี่ยวกับ รางรถไฟนะครับตัวนี้นะครับ อ่านะครับ มีดชุดนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบเล่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูทั้งหมดกันครับ นี่เลยครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มีดโบวี่นะครับ เหล็กดอกจิกนะครับมีอยู่ทั้งหมดสิบเล่มนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเล่มที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเล่มที่หนึ่งนะครับ เป็นงานตีทิ้งผิวไฟนะครับ พวกนี้เป็นงานตีร้อนนะครับ เพราะว่าเหล็กดอกจิกที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ครับ มันไม่สามารถไปทำงานเย็นได้นะครับ นี่คืองานตีร้อนนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ความยาวของใบมีดเกือบทุกเล่มเลยนะครับ จะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ ความกว้างนะครับจะอยู่ที่สองนิ้วนะครับ สันมีดจะอยู่ที่ประมาณห้ามิลนะครับ ห้ามิลไล่ปลายนะครับนี่ดูการตีไล่ปลายครับ สันตรงเดะเลยนะครับ ผลิตจากช่างผู้ชำนาญนะครับ ดูการปาดผิวไฟครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าผิวไฟครับ ผิวค้อนนะครับ เวลาเราปาดเนี่ยเราใช้เครื่อง เค เอ็ม จี หรือเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ ปาดผิวขัดผิวนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตรงนี้ทำคมหลอกตรงสันมีดเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าคมหลอก หลอกไว้แต่มันไม่คมนะครับ หลอกไว้เพื่อความสวยงามเป็นสัญลักษณ์ของมีดโบวี่นะครับ นี่ครับส่วนด้ามที่เพื่อนๆเห็นเห็นไหมครับ ด้ามนี้ทำมาจากไม้พยุงนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ฝังหมุดนะครับ ฝังหมุดเพื่อล็อกด้ามประกบไว้นะครับ อยู่ทั้งหมดห้าจุดนะครับ มีหมุดทองเหลืองขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ อยู่สามจุดนะครับ แล้วก็หมุดโมเสสนี่สวยมากนะครับ หมุดโมเสสเป็นลายดอกนะครับ แล้วก็รูร้อยเชือกตรงท้ายด้ามนะครับ ใส่เชือกตรงนี้แล้วก็พันไว้ทำเป็นเกลียวนะครับ เอาไว้ห้อยนะครับ เนี่ยดูการทำด้าม body สวยงามนะครับนี่สวยงามมาก มีดโบวี่ด้ามประกบนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเล่มที่สองครับ นี่เล่มที่สองนี่สวยจริงๆนะครับ ดูการปาดผิวด้านขวา ปาดผิวด้านซ้าย เห็นไหมครับ ปาดผิวเก็บงานนะครับ สวยงามมาก ด้ามนะครับ ด้ามนี้เป็นส่วนของรากนะครับ ที่อยู่ใต้ดินนะครับ ขุดนะครับ เขาขุดไม้เก่าครับ ตามท้องทุ่งท้องนาท้องสวน ไปขุดมานะครับ มาทำเป็นด้ามนะครับ เนี่ยครับ สวยงามครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ สรรพคุณของเขาเป็นไม้มงคล แล้วก็เป็นไม้ที่มีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับ ยิ่งยิ่งขัดนะครับ ยิ่งเกลี้ยง ยิ่งเงานะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่มีมวลเนื้อแบบละเอียดนะครับ พอมีมวลละเอียดเนี่ย เวลาเราขัดเนี่ย มันจะมีความเงาความสวยงามมากเลยนะครับ แตกต่างจากไม้สักหรือไม้ประดู่นะครับ อันนี้เป็นแบบทิ้งผิวไฟนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบขัดขาวครับ นี่ตัวนี้แบบขัดขาวครับ ก็ดูสะอาดสะอ้านดีครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพัน บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ดูด้ามนะครับ เนี่ยครับลาย สวยนะครับ นี่ครับ เรารับประกันเลยนะครับว่าด้ามมีดทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม่มีตำหนินะครับแล้วก็ลายสวยทุกเล่มนะครับโดยเฉพาะเล่มนี้เดี๋ยวให้ดูครับ เห็นลายไหมครับ เป็นคลื่นเป็น ลายถักลายสลับกันเลยครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ เนี่ยจับก็พอดีมือนะครับ หั่นแล่ ได้สวยงามนะครับ นี่ สวยนะครับ ความยาวก็เจ็ดนิ้วเนี่ยครับโดยประมาณนะครับเจ็ดนิ้วเกือบทุกเล่มนะครับ ความกว้างก็สองนิ้วนะครับ สวยจริงๆนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับหรือว่าชื่นชอบมีดโบวี่ด้ามประกบนะครับ สนใจก็ทักทายมาได้ครับ นะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าจะ จิ้มตรงลิงก์ไลน์สีฟ้าๆนะครับใต้คลิปแล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะครับ จิ้มตรงนั้นได้เลยครับจิ้มลิงก์ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะลิงก์ไปหา ไลน์ Official นะครับเป็น ไลน์ โอ เอ นะครับถามตอบนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้าไปคุยรายละเอียดกัน ในนั้นได้เลยนะครับ นี่สวยมาก นี่เป็นแบบขัดขาวนะครับ ราคาก็อยู่ที่ เล่มละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับท่านไม่รู้จักผมผมไม่รู้จักท่านนะครับสบายใจกันทั้งสองฝ่ายเลยครับ เก็บเงินปลายทางเนี่ย ชัวร์เลยครับชัวร์เลยนะครับ นี่ลายด้ามสวยมากเล่มนี้นะครับ ก็โอเคนะครับอย่าลืมนะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับทักทายมาได้นะครับส่วนวันนี้ผมเองต้องขอจบการรีวิวมีดโบวี่เพียงแค่นี้นะครับยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่องตะลุยไอเดียให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ